ในวันนี้จะมาเกาะติดสถานการณ์การลงทุนในแพลตฟอร์มสุดร้อนแรง นั่นก็คือ EXBONDS เติบโตต่อเนื่องไม่หยุดตั้งแต่วันแรก ณ วันนี้ออนไลน์มาแล้ว เก้า วัน มาฟังอัปเดตด้วยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ครับ ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวการลงทุนของ EXBONDS กันต่อในวันนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือวิดีโอตอนที่ สอง แล้วนะครับ EXBONDS นะครับ ล่าสุดตอนนี้ออนไลน์และจ่ายผลตอบแทนมาแล้ว เก้า วันนะครับ แบบราบรื่นและก็มั่นคงมากๆเลยนะครับ ถ้าให้เพื่อนถอนผลตอบแทนจะเห็นว่าแอดมินที่นี่นะครับ process จ่ายเงินไวมาก ราวกับว่าเขานั่งเฝ้าอยู่หน้าจอเลยครับ คือกดถอนเงินนะครับ แป๊บเดียวไม่กี่นาทีเงินเข้าแล้วนะครับ บางครั้งก็ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการรอที่แบบทันใจครับ คือไวมากจริงๆนะครับ อันนี้คือถูกใจสาย HYIP มากๆนะครับล่าสุดในตอนนี้นะครับ ทั้งมอนิเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยรวมกันนะครับ ประมาณ สามสิบหก แห่ง รายงานสถานะ Paying เป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าถอนเงินแล้วได้รับผลตอบแทนดีมากตามปกตินะครับ ตอนนี้ออนไลน์วันที่ เก้า นะครับอ่าแล้วก็ล่าสุดนะครับ เว็บบล็อกเกอร์ต่างๆ มาเขียนรีวิวให้นะครับ ทั้งหมดจำนวน สิบเก้า แห่งด้วยกันครับ EXBONDS นะครับยังได้รับแถบคาดสีทองนะครับขึ้นเป็นสถานะ Gold HYIP Program ที่ Investor Protect เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับดูผลโหวตของเขาซะก่อนนะครับผลโหวตเฉลี่ย ห้า ดาวเลยทีเดียวนะครับจากทั้งหมด สี่สิบห้า โหวตถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับแพลตฟอร์มที่รันมาเพียง เก้า วันนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่ขึ้นสถานะ Gold HYIP Program ที่ Investor Protect เนี่ยตอนนี้ล่าสุดจะมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับซึ่งจะมี Nexus Trade Comex Trade Fibo Trade แล้วก็ EXBONDS นะครับซึ่ง สอง ใน สี่ นั้นเนี่ยผมก็ลงทุนอยู่นะครับซึ่งก็จะมี Comex Trade แล้วก็ EXBONDS นะครับโอ้โหสองตัวนี้นี่ผมได้ผลตอบแทนและ Earning จากเขาดีมากๆเลยครับเพื่อนๆผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดหนึ่งครับถ้าใครมาที่เมนูคำสั่ง about company นะครับกดคลิกนะครับแล้วมาที่คำสั่ง press release ก็จะเห็นข่าวสารย้อนหลังของ EXBONDS นะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับแล้วอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะครับมีวิดีโอของผมนะครับใน channel ผมเนี่ยมาอยู่ในนี้ด้วยนะครับสงสัยแอดมินเขาจะเอามาใส่นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับอ่ะนี่คือเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะเรื่องต่อไปครับเดี๋ยวจะให้ดูยอดลงทุนของผมนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ลงทุนนะครับผ่านมาแล้วทั้งหมด เก้า วันนะครับผมลงทุนไปนะครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์หรือเงินประมาณเกือบเกือบ ห้าหมื่น บาทนะครับได้รับผลตอบแทนวันละ สี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายดีมากตามปกตินะครับข้อดีของแผนแบบ Piggy Bank แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะ release deposit หรือถอนเงินตรงนี้ออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะครับซึ่งก็จะมีค่าธรรมเนียมการถอนเงินต้นเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อใครลงทุนแล้วพอใจกับผลกำไรนะครับก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ ห้าสิบ วันก็ได้ครับสามารถถอนเงินต้นออกนะครับโดยมาตรงคำว่า release ตรงนี้ครับจะมีปุ่มสีแดงนะครับปุ่มนี้จะสามารถถอนเงินต้นออกได้ แต่จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเวลากดถอนเนี่ยยอดเงินใน Deposit ตรงนี้ก็จะวิ่งเข้ามาที่ Account Balance เพื่อนๆก็สามารถไปกดถอนที่ Account Balance ได้อีกต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ทำให้ลงทุนแล้วสบายใจนะครับ พอใจเมื่อไหร่ก็สามารถเลิกได้เลยนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ผมเองก็มั่นใจครับว่าที่นี่เขาก็ยังจ่ายผลตอบแทนดีมาก แล้วก็มีระยะเวลาการรันนะครับอีกนานนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้รีบร้อนที่จะถอนเงินต้นออกนะครับ ก็ยังไม่มีแผนการนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะรับ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะมารีวิวการถอนเงินนะครับ ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งและขอให้เพื่อนๆจำให้ดีนะครับ ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เลยครับ ก็คือในการลงทุนเว็บไซต์ HYIP เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ EXBONDS ที่เดียวนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์อื่นๆทุกเว็บไซต์ด้วยนะครับ ห้ามใช้ password นะครับซ้ำกันเด็ดขาดนะครับ เพราะไม่งั้นจะโดนแบบเพื่อนนักลงทุนรายนี้ครับ เหตุเกิดเมื่อวานนี้นะครับ จะเล่าให้ฟังครับ ก็คือเขาโดนแฮ็กบัญชี EXBONDS นะครับ โดนขโมยเงินออกไปหมดเลยนะครับ ก็คือโจรก็ทำแบบนี้นะครับ เขาล็อกอินเข้ามานะครับด้วย password ที่เขาได้มา จากนั้นเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนเลขที่กระเป๋าเป็นของโจรนะครับ แล้วก็มาตั้งค่า ทู เอฟ เอ นะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าของเดิมเข้าบัญชีได้ และเขาก็มา release ยอดเงินออกนะครับ เป็นเงินต้นตรงเนี้ย แล้วก็ถอนเงินออกไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเว็บไซต์แนว Piggy Bank แบบเนี้ย แล้วเราโดนแฮ็กนะครับ จะเสียหายหนักเลยนะครับ เพราะว่าเราจะโดนเงินต้นทั้งจำนวน จะต่างกับการเล่นเว็บไซต์ HYIP เว็บไซต์อื่นนะครับ ซึ่งถ้าเว็บไซต์อื่นเนี่ย อย่างมากเราอาจจะโดนขโมยแค่ earning ก้อนเดียวใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ยังแย่งคืนมาทันนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบเนี้ยเพื่อนๆจะสูญเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เกิดจากความหละหลวมของสมาชิกนะครับ ก็คือเขาไปใช้ password เดียวกันไปล็อกอินนะครับซ้ำกันในทุกๆเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมันไม่ดีตรงนี้ครับ คือแอดมินที่เราเคยไปสมัครเนี่ย อย่างน้อยเขาจะมีข้อมูลนะครับ เขาจะรู้อะไรบ้าง เขารู้ username ที่เราใช้ใช่ไหมครับ เขารู้ password ที่เราเคยใช้ และเขาก็รู้อีเมลของเรา เขาก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปสุ่มล็อกอินได้นะครับ ในเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนไปเล่นหลายเว็บไซต์เนี่ย ก็อาจจะโดนขโมยเงินทุกเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ แล้วผมก็เตือนอยู่เรื่อยนะครับ ว่าอย่าใช้ password เดียวกันล็อกอินในหลายๆเว็บไซต์นะครับ ถ้าใครมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าไปเปลี่ยนเสียนะครับ ไม่งั้นก็จะโดนแบบกรณีนี้นะครับงั้นอย่างเคสนี้นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้รู้เรื่องราวตรงนี้ปุ๊บนะครับ ผมก็รีบประสานงานกับแอดมินเจ้าของเว็บทันทีนะครับ แอดมิน EXBONDS เนี่ยเขาทำไงทราบไหมครับ เขาคืนเงินให้ด้วยนะ เขาก็คืนให้แล้วพอดีเพื่อนสมาชิกท่านนั้นก็ลงทุนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ลงทุนไปประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เออแอดมินเขาก็เลยช่วยนะครับ คือเขาก็เห็นแล้วว่าโดนแฮ็กจริงๆ เขาก็ใจดีนะครับ คืนให้ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆจะโชคดีแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ผมขอให้ป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับใช้ password ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อันนี้เตือนนะครับสำคัญมากๆนะครับ ต่อไปผมก็จะมารีวิวการถอนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าจ่ายผลตอบแทนดีตามปกตินะครับ มาที่คำสั่ง withdraw ได้เลยครับ อ่าผมต้องการถอน bitcoin นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ หกสิบ กว่าดอลลาร์นะครับ ใส่จำนวนตรงนี้ครับ หกสิบแปดจุดเก้าเก้า นะครับ ผมถอนทั้งหมดเลยครับ กด request withdraw ครับ แล้วก็กด confirm อีกหนึ่งครั้ง ส่งคำสั่งถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่รอให้ทางแอดมิน process จ่ายมานะครับ จะใช้เวลาในการรอนานแค่ไหนติดตามมาฟังด้วยกันสักครู่ครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้รับ bitcoin จาก EXBONDS เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลารอประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ มีอีเมลส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าได้ทำการจ่ายเงินให้ผม หกสิบแปดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ด้วย bitcoin นะครับ ผมก็มาตรวจสอบที่ Trezor นะครับ มียอดเงินเข้ามาแล้วตามปกตินะครับ ชำระเงินเข้ามาโดย EXBONDS ครับ ในจำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าสี่สามห้าสี่ bitcoin นะครับ เทียบเป็นเงินไทยนะครับ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท ได้รับภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ จ่ายออกมาได้อย่างรวดเร็วตามปกตินะครับ เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Piggy Things ของหมูๆของผมด้วยนะครับ ผมมี Piggy Things Telegram Channel มี Facebook Fanpage นะครับ ไปกดติดตามให้ครบทุกช่องทางครับ จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ EXBONDS นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ